โครงการศุภาลัย พาร์ควิลล์ พระราม 2 ท่าข้าม บ้านเดี่ยว 2 ชั้นคุณภาพ ทำเลใกล้ถนนใหญ่พระราม 2 จากศุภาลัย พบกับรายการ พามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง ศุภาลัย พาร์ควิลล์ พระราม 2 ท่าข้าม อยู่บนทำเลศักยภาพจุดศูนย์กลางของย่านพระราม 2 ซึ่งตัวโครงการตั้งอยู่บนซอยอนามัยงามเจริญ 31 แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร การเดินทางสะดวกสบาย ทั้งรถยนต์ส่วนตัว และรถโดยสารสาธารณะ เนื่องจากหน้าโครงการมีถนนเชื่อมกับถนนต่างๆ เช่น ถนนท่าข้าม ถนนพระราม 2 ถนนพุทธบูชา และยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน 2 สายเชื่อมต่อใจกลางเมืองได้อย่างง่ายดาย ทั้งทางพิเศษเฉลิมมหานคร และทางพิเศษกาญจนาภิเษก จุดเด่นของโครงการ ทำเลเด่น รอบล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ใกล้ห้างสรรพสินค้า อาทิ เซ็นทรัลพระราม 2 บิ๊กซีพระราม 2 โรงพยาบาล สถานศึกษา และทางด่วน 2 สาย ซึ่งได้แก่ ทางด่วนกาญจนาภิเษก และทางด่วนเฉลิมมหานคร ดาวคะนอง และถนนเศรษฐกิจค่ะ แฟซิลิตี้ภายในโครงการครบครัน อาทิ สโมสร สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ลานอเนกประสงค์ สวนสาธารณะ และสนามเด็กเล่น เข้าออกโครงการด้วยระบบ Easy Pass ระบบ CCTV พร้อมเจ้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ อีกทั้งนวัตกรรมของบ้าน ระบบ Home Automation หรือ Smart Home เป็นระบบที่บ้านยุคใหม่ต้องมี เพื่อตอบโจทย์เจ้าของบ้านสมัยใหม่ค่ะ ประเภทโครงการเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นประหยัดพลังงาน และมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 7 แบบนะคะ หลากหลายฟังก์ชัน มีพื้นที่ใช้สอยกว้าง ที่ดินบ้านเริ่มต้น 52 ตารางวาขึ้นไป มีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 138 ตารางเมตรขึ้นไป ฟังก์ชันบ้าน 3-4 ห้องนอน 3-4 ห้องน้ำ และพร้อมที่จอดรถ 2 คันค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 1720 หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ